คือผมอยากจะมา คุยกับคุณคาลิฟาครับ เรื่องว่าให้คุณคาลิฟา ออกจาก ตำรวจครับ
อ๋อผมบอกแล้วไงครับว่าผมไม่ออก
โอ้โหคุณคาลิฟาก็
ไม่
คุณคาลิฟาเลือกแบบนี้จริงๆเหรอครับ
ครับผม
ยังไม่ต้องควักปืนยังไม่ต้องควักปืน
โอ้โห
เฮียหมัดครับผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อย่างน้องผมมาบอกผมเนี้ยเขามีปูนแค่3ลูกคุณปรับเขา2,500เนี้ย
อ้าวผมให้ ไม่หลบหนียังไงครับเขาหลบหนีครับ3ถุงอะ รู้ได้ไง
เขามาบอกผมครับมันทำแบบนี้มัน กดขี่ประชาชนเกินไปครับ
กดขี่อะไรครับผม
บางคนโดนถุงหนึ่ง 3,000 นะครับคุณ
เฮ้ยผมโดนเปิดผมโดนเปิด ผมโดนเปิด เฮ้ยผมโดนเปิดผมโดนเปิดเฮ้ย ผมโดนเปิดเฮ้ยเรียกวอเรียกวอด่วนเรียกวอเรียกวอด่วนผมโดนเปิด เฮ้ย ผมโดนเปิด
ไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดเอาพวกที่เข้ามาพวกที่เข้ามา
เข้ามาเข้ามาเพื่อนเราเข้ามาเพื่อนเราเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
คาลิฟาคาลิฟาคาลิฟา
ทันดีเป็นเหี้ยก่อนแตกไม่ออกตอนถือปืนอ่ะ
ผมโดน เรื่องตีน
เข้าไปเข้าไป เข้าไป
เหี้ยอะไรเหี้ยตำรวจเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรกูด่า
ตำรวจเป็นไร
เหี้ยอะไรแล้วมันจะหลบไป
คาลิฟาตายคาลิฟาตาย
ยังครับ
ไอ้ไฟคาลิฟาคาลิฟา
คาลิฟาเวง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 
คาลิฟาโดน
คาลิฟาคาลิฟาเวงคาลิฟา
เฮ้ยผมผบจะตายผบจะตายช่วยผบหน่อย
เดี๋ยวกูเล่นเองผบโง่
เฮ้ยมันล็อกได้เหรอกูยังไม่ตายอ่ะมันล็อกได้เหรอไอ้โง่
สวยตายตายตายใจเย็นๆพวกกันที่เหลือพวกกัน
เลขอะไรครับ
เยี่ยครับผบคาลิ
อ่ะโอนไปแล้วครับ
ผมนะครับ
เฮ้ยพี่ชาย
1174ครับ
พันไหมขอสักพันหนึ่ง เอ้ยสวยแต่2,000ก็ได้นะพี่ชายเดี๋ยวตรงเนี้ย
โอนแล้วครับ
ตาหลอด
โดเนทขึ้นไหมขึ้นอยู่ครับเลขอะไรครับ
1194ครับ
อุ้ยสวยครับผมครับ
เลขอะไรนะครับ
1194ครับ
อ่ะโอเคโอนแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
เลขอะไรครับคนต่อไปมาเลยครับ
831ครับ831
คนละครึ่งอ่ะ อ่ะ831โอนแล้วครับ
ไปต่ออีกปะ
141ครับ
อ่ะโอนแล้วครับ
พูดเล่นครับ
918ครับ918
เฮ้ยกูบอกว่าอะไร
เฮ้ยตกลงเอาไว้แล้วไม่ใช่หรอ
ประชาชนมีอะไรหรือเปล่า
คาลิฟา
ออกไป
คาลิฟา
ออกไป
คาลิฟา
ออกไป
พอครับพอครับ